พวกเราได้รับรายงานมากมาย เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอันตรายที่ไม่ทราบชนิด ซึ่งทางเราขอเรียกมันว่า อันเทอร์เน็ต จนกว่าพวกเราจะเข้าใจภัยครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่คุณต้องทำคือ หลบอยู่ในบ้าน ล็อกประตูหน้าต่างทางเข้าออกทุกทาง และต้องเข้าถึงอาวุธระยะไกลและใกล้ตลอดเวลา คุณสามารถรู้ได้ทันที เพราะร่างกายของอันเทอร์เน็ตนั้น มีต้นแบบมาจากลักษณะทางกายภาพของพวกมัน หากคุณพบบุคคลที่มีหน้าตาเหมือนคุณ วิ่งหนีไปให้เร็วที่สุดแล้วซ่อนตัว หากคุณพบบุคคลที่ ลักษณะทางกายภาพผิดหลักทางชีววิทยา วิ่งหนีไปให้เร็วที่สุดแล้วซ่อนตัว หากมันสามารถพังเข้ามาในบ้านของคุณได้ งดการสัมผัสหรือการติดต่อสื่อสารใดๆกับมัน สิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาเหล่านี้ ใช้อาวุธทางจิตวิทยาเพื่อเป็นข้อได้เปรียบกับเหยื่อ เนื่องจากเรายังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากพวกมัน เราอนุญาตให้คุณกำจัดมันได้ด้วยตนเอง หากคุณได้เผชิญหน้ากับอันเทอร์เน็ต โปรดทำตามหลักการ THINK เธอบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าคุณได้เผชิญหน้ากับอันเทอร์เน็ต ที่ได้ขัดขวางและจำกัดการเคลื่อนที่ของอันเทอร์เน็ต identify ระบุว่าเป็นประเภทใด Neutralize กำจัดอันเทอร์เน็ตหากปลอดภัยที่จะทำ
โยเซฟฆ่าตัวตายซะโลกนี้มันเล็กเกินกว่าพวกเราสองคนจะอยู่
โนยูเพสรู้จุดยืนของตัวเองในโลกนี้ รูปแบบของอันเทอร์เน็ตประเภทที่1 Doppelganger